เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดาบมาดาบได้มาละ
เดี๋ยวนะครับ
นักตกกุ้งในตำนานนะครับ สวัสดีครับพี่พี่นักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนโน fishing วันนี้อยู่ที่ อำเภอบ้านโพธิ์นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้เรามาตกกุ้งกัน ก็รอไตเรือมารับครับ ตอนนี้ก็น่าจะกำลังขับเรือมานู่นนู่นมาละมาไกลๆ ก็ฝากตามลุ้นตามเชียร์นะครับ ว่าวันนี้จะตกกุ้ง ได้ทั้งหมดกี่ตัว ไปลุย
ตัวโอเค
ออกเรือแล้วนะครับ วันนี้ไต๋สังค์บอกว่าถ้าไต๋สังค์ตกได้ต่ำกว่าห้าสิบเขาจะถีบผมตกน้ำ ไม่เนาะ ผมชอบแทงข้างล่างครับไต่ นี่นะครับหัวใจของไต๋สังค์ครับ จะเป็นไก่ตัวเมียที่ยังไม่ผ่านการปี้นะครับ รับรองกินดี ส่วนเบ็ดที่ใช้จะเป็นเบ็ดเบอร์สองนะครับ ไม่รู้ยี่ห้ออะไร มันมันเหลืออยู่ที่บ้าน สายหน้าก็จะเป็นประมาณสี่ปอนด์นะครับ ส่วนสายตัวรอกจะเป็นแปดปอนด์ ถ้าติดหงติดหินก็สายหน้าขาดก่อนก็เราก็จะไม่เปลืองในส่วนของตะกั่ว
อ้าว
เลขที่ออก
เอ้าเหยื่อหาย
นวดอะไรเนี่ยถึงหัว ทำไมพี่โนดยังไม่ได้สักตัว
เดี๋ยวสิ พี่ตกทุกตัว เย้ โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้แล้ว
มาแล้ว
แล้วเขาก็ทำสำเร็จ
นี่นะครับนะนะ กุ้งตัวแรก เย้ จิ๊ว
ไม่เฮลนะครับ
นักตกกุ้งในตำนานนะครับ เหมือนช่างแอร์ในตำนาน เอาดาบฝากหน่อย
ฝากไงล่ะ
จับจับเอ็นให้หน่อยพอดีมัดมัดอยู่
โอ้โอ้
จับเอาอย่างเร็วนะ กำลังล้อลูกปัดอยู่พอดี ติดหิงติดหิง นี่นะครับนะนะวันนี้ผมจะมาตามหากุ้งก้ามกรามนะครับ กุ้งก้ามกรามถ้าไม่ใช่คนกาม ถ้าคนกามต้องนู่นหันไปข้างหลัง
ใครคะ
หันไปข้างหลังยาวๆเลยท้ายเรือ
<laughs> อุ้ยไต
ไปเขาเป็นคนรักลูกรักเมียนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมนี่ ส่วนตัวผมนี่เป็นคนรักกิ๊กนะครับ
เนี่ย
เขาว่าเมียน้อยโดนบ่อยครับเมียหลวงไม่ค่อยโดน มาแล้วครับโอ้ยนาโน fishing โอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันโนดฟิชชิ่งมาแล้วครับ
นี่ อันนี้เป็นกุ้ง อะไรนะไต กุ้ง
กุ้งขาวเหรอ ใช่ป่ะ
กุ้งตัวเมียนะครับ
เหรอ
มั้ง นี่นะครับ ตัวที่สองของนาโน fishing มาแล้ว
เย้เย้เย้
เย้
เปลี่ยนมาตกกุ้งเหอะตกปลามันแห้ว
อืมถามต่ออีกไตก่อนให้พี่มาปีละครั้ง ตังค์ไม่ค่อยมี
ทำอะไรอ่ะ
เปลี่ยน เดี๋ยว
เนี่ยทำไม
โอ้ดูที่มอมเมื่อคืนไม่ได้ร้อยรู <laughs> ร้อยเกินไปรูนึง
ร้อยข้ามไปอีก
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็สายตาฝ้าฟางนะครับ
รูมันเยอะไม่ร้อยร้อยข้าม
แต่ผมก็ยังแข็งอยู่ครับยังแรงดีอยู่ <laughs> คนกลางนี่แข็งแต่แรงไม่มีนะครับ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็หันมากินกุ้งบางปะกงนะครับ แข็งแต่แรงไม่มี
อุ้ยตายได้แล้วเหรอ
เฮ้ย เก็บไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เห็นน่ะ
โอ้ย นี่นะครับ โอ้ยมาอีกแล้ว ก่อนนี้เป็นไซส์เล็กนิดนึงครับ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตันนะครับ หน่วยเป็นตัน ไต่ก็เลย
ผิดหัว
ก็แนะนำนะครับไต๋สังค์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ตรงใต้คลิปนะครับ ชื่อนี้ไม่ผิดหวังสังบางโพ ไม่เคยซื้อกุ้งกินนะครับ โอ้โห
โอ้โหมาแล้ว
โอ
โอ้
้ ไต๋สังค์มาถ่ายปูหน่อย
ปูอะไรเนี่ย
ปูกินได้นะปูใบ จับมันไปแบบนี้
ปูใบปูใบ
จับไปแบบนี้ครับ อ่า แบบนี้เลย
อ่ะ
ขอดูปูใบหน่อย
มันนิ่งอย่างเงี้ย
นิ่งนะจะนิ่งแบบนั้น
อ๋อเป็นใบเลยเหรอ
นี่นะครับปูใบปูใบ
กินได้
มันมีขนด้วย
กินได้นะครับ อร่อยหวานนะ
เออ ปู
กินได้จริงๆที่
จริงครับจริงๆครับ
อ้าว
กลัวปูนอีก
อันนี้กัดหนักกว่าปูทะเลนะครับ
อ๋อเหรอ
นี่ เพราะว่ากล้ามมันแข็งแต่กินได้พันเปอร์เซ็นต์ครับแต่ไม่หลอก
ไปไม่รอบ
นี่ครับปูใบนะครับ
ปูไม่
ทำไม
ถ้าอีกอย่างเขาเรียกว่าปูลม
ปูลม
อืม
อุ๊ย
อุ้ยหลุดสาย
ดูด
ครับ
สายนี่เสียบหลุดเสียบหลุดใหญ่เลยนะครับ
ธรรมดาครับ
แข็งแต่มีแรงนะครับ
ไม่มีครับ
สุดของแข็งแต่ไม่มีแรง
ใช่นะครับ
เดี๋ยว
ฮะ
ไหลมาอีกแล้วครับหนึ่งตัว
มาตอนไหนไม่ทันตั้งตัวเลย
ลอกลอกพันกันด้วย เนี่ยกุ้งยังเป็นน้ำเค็มอยู่มันก็ จะมีเพียงเกาะ
ยกยก
ค่อยๆยก
ได้แล้วเย
เอ้ยมันมา
เย
้
แล้วบอกแล้วว่าเห้ยื่อเขาดีจริง
เย้เย้เย้
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เหยื่อเขาดีจริงๆอ้าวปลา
เอ้า
อ่าหากันทั้งลำเรือครับ
ปลาอะไรวะ
จริงเลย
เหยื่อก็ดีครับเหยื่อไต๋สังค์บ้านโพนะครับเราได้ปลา โน่นลูกไตไปเต็มท้อง
อุ้ยอุ้ยอู
เลย
ไปเต็มท้อง
โอ้โห มาถ่ายรูปเลยไต
้
ใช่
อู
ยกมาถ่ายหน่อย
้
แล้วไตเขาไม่ธรรมดา
นี่นะครับกุ้งไข่ตัวใหญ่มากเลยไตตกได้
ตัวใหญ่อุ้ย
ต่อมา
เห็นแล้วเนาะ
อืม
ไตรับแขกตกกลางคืนไหมเนี่ย
ไตไม่รับแขกนะครับไตรับคนไทย
ไตไม่รับแขก
หมายธรรมชาตินะครับ ก็มันก็จะกินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เหมือนอ่าบ่อตกกุ้งเขาจะปล่อยบ่อกุ้งทุกในทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ พักผ่อนบรรยากาศดี แดดร้อน โอ้โห
เอ้ามาแล้ว
ได้นะครับ
อะไรวะ
โอ้ยหนอปลาเลยวะน่ะ
อะไรอ่ะ
ดูนะครับนะนะ
นอน
ตายดูสิมันจะกินน่ะเบ็ดเข้าปากพอดีเลย
ไม่อ่านได้ไงเด้งซ้ายขวา
นี่นะครับนะตกกุ้งเราต้องเช็คสายบ่อยๆนะครับเผื่ออ่ากุ้งมันมีจังหวะที่มันนอนกินจะทำให้เรา
มาแล้วมาแล้ว
เสียโอกาสนะครับ อันนั้นติดต่อนะครับเขาเรียกติดต่อ เหมือนติดเด็กมีสายนะครับสายมาแล้ว
อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ย
กุ้งกรามเลย นี
อื่
ไต๋สังวัดเดียวกันครับโอ้โหไตสันนี่แซงไปไกลแล้ว
ม โอ้
ไต่ได้อีกแล้ว
มาโอ้โห ตัวไม่ใช่น้อย
โห
ตัวเบลเลอร์เลยไต่ได้
เอาไปใกล้ๆไหม
มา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 ใกล้ๆเลยสาย
เอ้า
กล้องมา
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่นะครับไต๋สังค์ได้อีกแล้ว ส่วนผมนโน fishing ยังได้สามตัวอยู่เลย
เมื่อกี้ไข่แดง อันนี้ไข่ดำ ที่ดูไข่
แต่ไข่ผมขาวนะครับไต
แต่อย่างหมาน่ะได้แต่ตัวใหญ่
พี่ก็มาเหมือนกันตลาด
ๆอุ้ยมาแล้วไตมาอีกแล้ว
อุ้ยไตมาอีกแล้วนะครับ พี่สั่งบ้านโพชื่อนี้ไม่ผิดหวัง โอ้ย
โอ้ ไต่ได้แบบติดๆเลย อุ้ยมาอีกแล้ว
แล้วครับ
โอ
โอ้ย้ ตบมือ
โอ้ไข่ด้วย
งานได้ดีนะครับ ไม่เสียชื่อ
มันมันก็แล้วแต่
เนาะ ฉันจะตกไหน
ฉันท้ายเรือให้พี่ กินนะใช่ไหมพอพี่มาตก
โอ้โห
อุ้ย
โอ้
ตัวอย่างใหญ่เลยอะ
ย นี่นะครับนาโน่ fishing โอ้โหมันยังจะกินอีกเนาะ ป๊าด
ตัวเท่านิ้วก้อยนิ้วก้อยยังไม่ถึงเลย
โอ้ถ้าของพี่เนาะใหญ่ขนาดนี้แหละ โอ้ย เอาไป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  เป็นเด็กเป็นเล็ก เล็กใหญ่นับหนึ่งเหมือนกันนะครับ เล็กๆก็ร้องท้องนะจ๊ะ ข้าดูคันนี้แน่นอน
และดูจะมั่นใจ
มั่นใจมากนะนะ จริงๆคันเบ็ดไม่ต้องซื้อแพงก็ได้นะก็คือเอาเอาเบ็ดตกปลามาทำเป็นเบ็ดตกกุ้งก็ได้แล้วก็เปลี่ยนแค่เอ็นเอาก็คือเอ็นในตัวลอกก็สักประมาณสักแปดปอนด์สายหน้าสักสี่ปอนด์หกปอนด์นะเวลาติดโขดหินติดกิ่งไม้ สายหน้าจะได้ขาดก่อนเราจะได้ไม่ต้องเสีย ตะกั่ว เอา หลับปะเนี่ยมือกล้อง <laughs> คนทางน้ำไม่มองเลย
พูดจนจบก็ต้องมาไหน
โอ
เนาะโอ้
ย้ ไต่สังค์ได้อีกแล้วนะครับ
นี่ไม่ทำให้ผิดหวัง
จริงๆผมมาตกกุ้งนี่ผมไม่ได้มาตกจริงนะผมมาตกเป็นเพื่อน <laughs> ก็คือมานั่งเป็นเพื่อนเฉยๆนะครับไม่ได้มาตก
มานั่งตากลม
อุ้ยไต่ได้เยอะนะครับโอ้ย
ซ้ายกินขวาเลยนะครับ
เอ้ยนี่นะครับ ไต่ได้อีกแล้วไต่สังค์บ้านโพ นี่ ต้องอัดตลอดเลยนะ มาไต่ไม่ได้เอ้ยนี่นี่นี่ นี่นะครับ ไต๋สังบ้านโพได้อีกแล้วน่าจะสิบห้าสิบหกตัวละผมได้แค่สามตัวเอง ขอบคุณครับไต อืม พี่ตกกุ้งเก่งปะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ต้องบอกว่าพี่เลือกไตตกกุ้งเก่งหรือเปล่า ผมนะครับนนท์ fishing นะครับถึงตกไม่ค่อยได้แต่ผมก็เลือกไตเก่งได้นะครับ
อย่างน้อยก็ไม่เอา
ดูปากผมนะครับ นี่นะครับนะนะเดี๋ยวมาวัดกันนะครับเพราะว่าเกตวลี ดาบท่าด่านนะครับดาบท่าด่านกับเกตวลี ว่าใครจะได้ กุ้ง ก่อนกันนะครับ อืม อีกแล้วไตยกยกโชว์หน่อยไต นี่นะครับปลาปูปลา พอแล้วไตโอเค นี่นะครับไต๋สังค์ได้อีกแล้วนะครับโอ้ยโคตรเก่งเลย โอเคครับไต นี่นะครับนานากำลังย้ายหมาย กำลังย้ายหมายนะครับไปหมายที่สอง นี่นะครับนะนะอ่ากุ้งจะอยู่ตามแถว เสาตะหม้อโขดหินนะครับ ไต่เรือก็จะพาย้ายหมายไปเรื่อยๆถ้าตรงไหนบางตัวก็ไต่ก็จะพาย้ายนะครับ นี่ครับ นี่นะครับไต๋สังค์ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ นี่นะครับนะนะถ้าเราตกกุ้งไม่เก่งเราก็ต้องหาไต่ตกกุ้งเก่งๆนะครับ ถ้ายิ่งไต่ตกกุ้งไม่เก่งเราตกกุ้งไม่เก่งด้วยครับตลาดสดนะผมบอกเลย ดีนะครับผมดวงดีที่ไต่ตกกุ้งเก่งนะไม่ต้องแดกอะไรกับคนนี้ ชิบหายอย่างเดียวครับ นี่นะครับนะนะตอนนี้ย้ายหมายนะครับหมายเมื่อกี้นี้ได้สองตัว นี่นะครับนะนะตอนนี้มาถึงหมายที่ที่สามแล้วครับ เมื่อกี้หมายที่สองกุ้งจับไม่ค่อยดีนะครับ ฝ่ายเขาเลยพามาหมายใหม่นะครับ ตอนนี้กำลัง กลับเรือ คือต้องบอกก่อนครับการตกกุ้ง ไม่ใช่ว่าเราจะขับเรือมาตก แล้วตกได้ทันทีนะครับ เราต้องรู้ในส่วนของหมายรู้สีของน้ำ ซึ่งมีหลายองค์ประกอบที่จะทำให้กุ้งกินหรือไม่กินนะครับ โดยส่วนมากผมจะเลือกไต่ที่ค่อนข้างจะมีประสบการณ์ในการตกกุ้งตกปลานะครับ ก็คือ ไต๋สังค์ นี่นะครับนะนะนะครับ หมายที่สามนะครับ
เราก็มาลุ้นกันต่อ
เราก็มาลุ้นกันว่า ระหว่างเกบรี อาน และดาบคาด่านนะครับ ว่าใครจะได้กุ้งตัวแรกก่อนกัน นี่นะครับนะนะ อากาศนี่มืดฟ้ามัวฝนมาเลยครับ แดดเปรี้ยง
มาแล้วครับ
อ๋อ
ไปได้อีกแล้ว
หมายที่สามไต่นำไปแล้วอีกหนึ่ง
นี่นะครับ ไต๋สังค์นำขึ้นมาเลยครับ
เอาตัวใหญ่
โอ้
อุ
ย้
ย
ตรงนี้ตรงนี้เอากล้องจับกล้องเอากล้องไปจับหน่อยอ่าไต๋สังค์มาแล้ว
นี่
และนี่กุ้งก้ามกรามนะครับ
อืมไงครับ
โดยพี่สังบ้านโพ
ไตสัง บ้านโพนำก่อนอีกแล้วครับ
โอ้ย
โอเค
นี่นะครับนะนะเสน่ห์ของการตกกุ้ง ก็
ลุ้นไปกับไต
ลุ้นไปกับไตนะครับ เรา ต่อไปเราไม่ต้องเตรียมเบ็ดมาก็ได้ครับ นั่งดูไตตก
เนี่ยพี่ ไซส์หกร้อยยังขนาดเนี้ย
อ๋อ
ถ้าเจ็ดร้อยจะใหญ่กว่านี้
อืม นี่นะครับไต๋สังค์
เราตกไม่เป็นว่าวะ
อืม อย่าพูดไปน้อง พูดเบาๆก็เจ็บ
มันยังไม่มากพอนะได้แต่พอได้
ตอนนี้ผมลุมไต่ครับสามหนึ่งครับโอ้ไต่ทิ้งประมาณสักยี่สิบห้าตัวต่อสามตัวนะ ทิ้งขาด ไม่รู้ไต่เล่นคุณสายอาคมอุ้ยไต่สารเอาอีกแล้วครับ
อุ้ย ไปได้อีกแล้วอ่ะ
ดูครับโอ้พี่สังบ้านโพโอ้โหเป็นกุ้ง
นั่น
ตัวเมียนะครับ เอแต่อ๋อ โอ้ย
หมุนเฉย
<laughs> ดับกันตรงนี้ นี่นะครับนะนะ ดาบท่าด่านรอดแล้วนะครับ โอ้ยดูสิ
รอดแล้วครับรอดแล้ววันนี้
อันนี้เป็นกุ้งอันนี้เป็นกุ้งกล้ามนะครับ กรามนะครับ แต่ดาบจะกรามมากกว่า นี่ครับนะไซส์ก็น่าจะสองขีดมันถึงไหมเนี่ยน่าจะสองขีดครับ ตัวใหญ่มากเลย เออเยี่ยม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 
โอ้ยโทษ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 
นี่นะครับนะนะ ตอนนี้บนเรือมีอยู่สี่ท่าน
อ้าว ไปตาม
ไต๋สังนำอยู่ยี่สิบสี่ตามด้วย นาโน fishing สามตัวตามด้วยดาบท่าด่านหนึ่งตัวแล้วตามด้วยเกตวรีศูนย์
อ้าวเขาตกไม่เป็นนี่
นี่นะครับนะนะ ตอนนี้ไต๋สังค์บ้านโพธิ์กำลัง
ล่องเรือหารัก
ล่องเรือ หารัก เปลี่ยนหมายครับนะเมื่อกี้กุ้งจับก็ได้พอประมาณ ช่วงนี้ วันนี้อุปสรรคที่เจอก็น่าจะเป็นน้ำเค็มที่เข้ามานะแล้วก็ฝนที่กำลังจะตก แล้วก็ความอ่อนของ ลูกทิพย์ <laughs> ก็ตอนนี้ไต่ทำแต้มไปประมาณน่าจะยี่สิบเก้าแต้ม ลูกทิพย์สามคนตกได้ประมาณสี่ตัว <laughs> ผมว่าไต่ต้องมีวิชาอาคมแน่เลยครับนะนะพี่ๆนักตกปลาทุกท่าน น้ำก็เค็มนะวันนี้ก็ ลองมาตกกุ้งกับ พี่สังบ้านโพ เป็นไต่ในตำนาน ก็คล้ายๆช่างแอร์ในตำนานนะครับนะ ไม่ผิดหวัง ถ้านานาจะมาตกก็แนะนำนั่งดูไต่ตกคนเดียวก็พอนะนะไต่ฮอตมากคนนี้ เชื่อผมผมมาลองแล้ว ครับตอนนี้นะเรามาถึงหมายที่น่าจะหมายที่ห้าละถ้าสมองผมไม่เสื่อม
อ้าว
นี่นะครับนะนะ อุ้ยสะดุ้ง นี่นะครับนะกุ้งจะอยู่แถวๆพวก โขดหิน กิ่งไม้ข้างกำแพงนะครับตอนนี้ผมอยู่ใน โขดหิน ตอนนี้ได้กุ้งตัวสุดท้ายตอนก็สักเก้าโมงเช้าครับตอนนี้ก็น่าจะเกือบเกือบบ่ายสามแล้วกุ้งยังไม่มาเลย <laughs> มีแต่ไต่โจเอาโจเอา นี่ครับนะบรรยากาศดี ดีไหมดี ถามว่าร้อนไหมหน้าไหม้ครับหน้าไหม้ ก็เป็นอรรถรสของการตกกุ้งนะครับตกกุ้งแม่น้ำบางปะกง แล้วก็ช่วงนี้น้ำเริ่มแรงนะครับก็ประมาณน่าจะเกือบเกือบบ่ายสามละ น้ำเริ่มแรงแรงและเค็มครับกุ้งจะถอยออก ข้างนอก
กุ้งดำดิน
<laughs> ดูน้ำค่อนข้างจะใสครับ ถ้าน้ำก็ขุ่นกว่านี้อีกนิดนึงแต่บอกว่าน่าจะได้ตัว เยอะมากกว่านี้ เฮ้ย เฮ้ยค่อยๆผ่านค่อยๆผ่านมา มาแล้วครับ
ใช่อ่ะไม่ใช
แล้วมาแล้ว
่
ติดอยู่
ไม่ใช่
ค่อยๆหมุนค่อยหมุน
ติดอยู่
โอ้
โอ๊ยได้แล้ว ไม่เอา
โอ้ย
น้องมาด้วยอ่ะ
โอ้
โอ้ยพี่โน่น้องตก
เดี๋ยว นี่นะครับ นี่นะครับนะนะผู้หญิงก็ตกได้โอ้เป็นคันเดียวด้วยตอนนี้ตีเสมอกันดาบท่าด่านครับหนึ่งต่อหนึ่ง
มือใหม่
โอ
โอ้ย้มือใหม่หัดตกครั้งแรกด้วยค่ะ
ยเนาะ
เนี่ยจะอวด
โอ้ยเพีย
พี่โนดเอามาอวดสิแล้วแล้ว
เดี๋ยวหล่นน้ำ
ฮะ จับให้จับให้จับอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ขิงเลยโอ้ยพี่นกได้ปลา
นี่นะครับนะโอ้ย ได้ปลา โอ้ย เอาดับ โอ้โหเมื่อกี้ตกใจเลยครับเกตวาลีได้กุ้ง นี่สะดุ้งเฮือกเลย
โอ้โหแล้วนางวันธรรมดานะพี่ต้นเจนรา
ตกเล่นยังไงล่ะตกเล่นอ่ะ
โอ้ยตอนนี้เนาะดาบเริ่มสั่นสะเทือนแล้วหนึ่งต่อหนึ่ง
พันก็เหมือนเดิม
กิน
ฮะ
กินแล้วเนี่ย
เนี่ย
จริงๆ
ถูกป่ะ
ยัง
ไปกุ้งมั้ง
หมุน หมุนหมุนหมุน หมุนพี่โนดเร็วสิ
นี่นะครับตาย
พี่โนดเร็วสิ
ดาบท่าด่าน
เร็วเร็วเร็ว
ดาบท่าด่านโดนนะครับโอ้
โอ้
ย
เร็วเร็วเร็ว
ยกครับนี่ครับดาบท่าด่าน
จริงมาแล้ว
มาแล้วโอ้ยโอ้ย
มาแล้วจ้า
โอ้
ดูนะครับดาบท่าด่านโอ้ยได้มาแล้วครับหนึ่งตัว
ย
นำแล้วนำแล้ว
กล้ามด้วย
พี่โนด ข่าวสามตัวไม่ต้องอวดเขาแล้วแหละ
โอ้ดาบท่าด่านฮอตจริงๆเลย เอารอต่ออีก
เอาพี่
ฮะ
พี่ สามตัวสี่สิบ พี่ทำกันได้ป่ะ
สามตัว
ได้
สามตัวสี่สิบ
ถูกต้อง
เอ้าสู้
เอาสู้ๆ เอาเก็บ
พี่สามคนอ่ะ สามตัวได้สี่สิบ
ได้ไต่สามตัวเอง ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายังไม่เจอ อุ๊ย ตายไม่ตาย นี่นะครับไต๋สังได้แก้ว
โอ้ยไต๋สังครบแล้ว
ครบแล้ว
โอ้ยสุดยอดเท่าไรไต่
ฮะ
กี่ตัว
ครบแล้วพี่
สามสิบ
สามสิบแล้ว
สามสิบตัวครับวันนี้ไต๋สัง จัดไปเมื่อตอนบ่ายสามครึ่ง ป๊าบ พี่ดาบนี่ก้ามกามมาสองตัวนะครับ
เฮ้ยอะไรดึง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 
เก็บบุรีหนึ่งตัว ส่วน นาโน fishing สามตัวตั้งแต่เก้าโมงเช้ายังเงียบอยู่เลย <laughs> โอ้ย
เร็วเร็วสิเร็วสิเร็วสิ
ไอ้อันนี้ได้กามพี่เลย
น่าจะกามหนักตึง
เร็ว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 
เอาวะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 
ย
กามแน่พี่กาม
โอ้
โอ้
ยโอ้ย
ย
โอ้ยนาโน fishing ทำได้
ไอ้เกือบเอวแล้ว
นี่นะครับนะนะ
อืม
เดี๋ยวเก้าอี้ไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะครับนะโอ้โห กุ้งก้ามกรามดูนะครับนะ
เอาผมช่วยพี่จะได้
โอ้โห
โอ้ย
นี่นะครับไตสังได้แก้วเอาไตโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอาไปถ่ายไตหน่อย
ตอนนี้เนาะ แอบเสา
นี่นะครับนะนะวันนี้ก็มืดแล้ว สัก บ่ายสามครึ่งละวันนี้ไต่ ชวนเปลี่ยนหมายสุดท้ายแล้วเมื่อกี้ก็งัดกันมัน ฮะโอ้โหลืมถ่าย อ๋อ
ไวมากเลยอ่ะ
นี่นะครับไต่สังโดนไปอีกหนึ่งดอก ไต่ยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยไต่นี่นะครับไต่สังบ้านโพธิ์จัดไปแล้ว
โหตัวใหญ่ด้วยลากมาขึ้นน้ำเลย โอ้โหโอ้โห
ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ
สงสัยสามตัวที่เหลือคงได้จากไตแหละ อีกตัวเดียวก็ครบแล้วเหรอ อุ้ย
นี่นะครับนาโน fishing ได้แล้วนี่นะครับกุ้ง ได้อีกแล้วหนึ่งตัวกุ้งตัวเมียมาเลยสาย เอาดับดับดับ ไปแล้ว กินอยู่ข้างเรือเลย กุ้งกุ้งกุ้งมากล้องมากล้องมา นี่ไงเอาดู ปลาน่าจะกุ้งอ่ะ
พันกันเปล่า
อุ้ยกล้ามกล้าม
พี่ไปเรื่อยๆฝั่งลึกไม่เป็นไร
นี่นะครับนะโอ้ยมาอีกแล้วนาโน fishing โอ้ย
ไม่ได้กลับบ้านละหมาอยู่เนี่ย
ไม่ต้องช่วยแล้วเนาะ
เดี๋ยวจับก่อน
เอาเบ็ดลุดเบ็ดหล่นน้ำ
นี่นะครับนะกามกาม โดนจนได้
กลับบ้าน
กลับบ้าน
แล้ว
ครับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตกกุ้ง ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับที่ว่าการอำเภอบ้านโพธิ์นะครับ ก็วันนี้ได้กุ้งมาทั้งหมด สี่สิบสี่ตัวนะครับ วันนี้น้ำค่อนข้างที่จะ เข้ม แล้วก็วันนี้ผมมาตก กับไต๋สังครับไต๋สังก็ ดึงขึ้นมาหลายตัว ก็ฝากพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็ฝากติดตาม subscribe ให้นโน fishing ด้วยนะครับ เดี๋ยว มารอชม อี พี ต่อไปว่าผมจะไปตกปลาอะไรนะครับ ก็สวัสดีครับนะ
บ๊ายบายคลิปหน้า